ครับผม สวัสดีครับ นะครับ แอบมาดูพ่อพลายนะครับ กลางคืนนะครับ นอนไม่ค่อยหลับก็เลยแอบมาดูพ่อพลาย หลับอยู่นะครับ แต่ไม่กล้าพูดเสียงดัง เดี๋ยวเขาตื่น อันนี้ฟังเสียงควาญหลับนะครับ เสียงควาญ นี่เจ้าบอบอ ยืนอยู่นู่น พ่อทองคำนะครับ อันนี้บอบอทองคำ นี่พ่อเสก นู่นดาวมงคล เงียบนะครับ เงียบสงบ สงัดเงียบมาก ทองคำเห็นแต่งาขาวๆ ทุกเชือกหลับ หลับ อันนี้ก็หลับนะครับ นี่ยืนหลับ ทองคำมาจากงานแสดงดอกลำดวนนะครับ พ่อเสกเริ่มจะตื่นแล้วครับ เริ่มจะลุกแล้ว เจ้าภาพต้อนรับดีมากนะครับ ทั้งช้างทั้งคน สมกับว่าเขามาทำบุญจริงๆ ครับ พ่อเสกลุกแล้ว พ่อเสกลุกแล้ว อ๋อ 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 มีกองทรายให้นอนอย่างดีเลยนะครับ พอพ่อเสกลุก ดาวมงคลก็หลับทีหนึ่ง <laughs> ดาวมงคลล้มตัวลงนอนแล้ว ก็ทำที่ล่ามให้อย่างดีเลยครับนี่ ดาวเอ้ยดาว ทำไมนอนอย่างนั้นลูก หึ นู่นน่าจะใช่น้องพลอย อ๋อ ทำที่นอนเนี่ย ทำที่ล่ามให้นี่อย่างดีเลย คือพื้นที่เขามีเยอะเนาะ แล้วก็ทำ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เลยครับ สุดยอดมาก น้องเพชรพันล้านโน่นนอนอยู่ข้างโน้น สายตาไม่ค่อยดีเลยไม่อยากเดิน <laughs> อันนี้ลุกขึ้นมานี่ก็ยังหลับอยู่นะครับ นี่พ่อเสกยังหลับอยู่นะ เมื่อกี้นอนหลับ อันนี้ยืนหลับ ระหว่างนอนหลับกับยืนหลับ บางเชือกก็มีช้างหลาย มีช้างมาอยู่ร่วมกันหลายๆ เชือกก็ไม่กล้านอนนะ ก็มีนะแบบนั้น ต้องอยู่ให้ชินก่อนแล้วค่อยนอน ทางนู้นดิ้นไปดิ้นมาอยู่นู่น น้องกะละมังก็อยู่ทางนู้น เล็กสุดก็น้องเพชรพันล้านนะครับ เชือกที่เล็กที่สุด โน่นอยู่โน่น ควักแควก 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 เห็นไหมครับ โน่น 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 ดีมากนะครับนี่ ให้อยู่แบบนี้ดี ดีมากๆ เลย พรุ่งนี้ก็แต่เช้านะครับ เออ วันนี้ วันนี้แต่เช้า พอเสร็จ พอกลับ พอเสร็จก็น่าจะกลับบ้านก่อนนะครับวันนี้ พรุ่งนี้ถึงจะเดินทางใหม่ ตรงนี้จะไปที่ อำเภอบ้านไผ่นะครับ บ้านหนองแวงไร่ อำเภอบ้านไผ่ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ จะไม่ค่อยชัด ดูดาวนอนดู ดูดาวนอนดู ไปดูดาวนอนใกล้ๆ ทำไมนอนอย่างนี้ดาว ดูดาวมงคลนอน นอนท่าอะไรเนี่ย เชือกอื่นเขากินเหลือ แต่ของพ่อเสกของเรานี่กินไม่มีอะไรเหลือ <laughs> กินดี ว่าช้างใหญ่เนาะกินดีมาก ก็น่าจะกลับถึงบ้านเย็นๆนะครับ วันนี้น่าจะกลับบ้านถึงบ้านเย็นๆ ตอนเย็นๆ เพราะว่าดูแล้วก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ดูแล้วไม่มีอะไรมากมาย เพราะว่ามีพิธี ก็คือนิดๆหน่อยๆเหมือนกับไม่ได้เดินแหละเหมือนกับที่ว่าเขาช้าง มายืนกินเพื่อที่จะทำบุญ เหมือนกับสุภาษิตโบราณว่าช้างเหยียบนาพญาเหยียบบ้าน ช้างเหยียบนาพญาเหยียบบ้านนะครับ ก็เหมือนเวลามีงาน ถ้างานเล็กๆก็มี กำนันหรือมีนายก ในตำบลที่มาเยี่ยมเยียนอันนั้นเขาก็บอกช้างเหยียบนาเหมือนกันเป็นสุภาษิตของโบราณ หรือถ้างานตามตำบลก็มีนายอำเภอ มีผู้ว่าอย่างเงี้ย <laughs> ช้างเหยียบนาพญาเหยียบบ้าน ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ เข้ามานะครับให้กำลังใจ นี่ช้าง รวมเนาะรวมช้าง ศูนย์รวมช้างงาน เป็นงานแรกก็ว่าได้นะครับที่เอาช้างมายืนเฉยๆไม่ได้แห่ไม่ได้อะไรนะครับมาแค่มาอยู่รอบ บริเวณพื้นที่แล้วก็บ้าน ช้างเข้ามาถ้ามาจอด ในที่นี้เลยก็ได้ แต่ทางเจ้าภาพจะต้องลงมาถึงเข้าประตูบ้านแล้วก็ ให้ช้างลงเลี้ยงอาหารก่อนแล้วค่อยเอาเข้ามา ให้รถขับเปล่าให้ช้างเดินก่อนนะครับ ให้ช้างเดินมาก่อนแล้วค่อยรถตามมา อันนี้ก็เป็นน่าจะในลักษณะที่ว่าเนาะ คือช้างเหยียบนาพญาเหยียบที่ ช้างเหยียบนาพญาเหยียบบ้าน ท้าวเงินล้านมาเหยียบ มาเสริมดวงเสริมบารมีให้นะครับ รวยอยู่แล้วยิ่งรวยอีกนะครับ ครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคน ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายให้กำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์นะครับ แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่เจ็บไม่จน ไม่ต่ำกว่าคน ไม่จนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปี ขอให้ดวงดีตลอดไปครับผม สวัสดีครับ